สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวซีรีส์เรื่อง สืบสันดานนะครับ เป็นซีรีส์ที่เปิดตัวไปในงานทีไทยทีมันของปีนี้นะครับ แล้วก็ เป็นซีรีส์หนึ่งที่ก็มีความน่าสนใจเพราะว่าเป็นซีรีส์แนว Murder Mystery แล้วก็ผสมกับความเป็นละครไทยอยู่ในนั้นด้วย ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ไปทำงานเป็น คนรับใช้ในบ้านหลังหนึ่งครับ ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่มาวันหนึ่งเจ้าสัวของบ้านก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบางอย่างครับ ก็หลังดูจบสำหรับผมแล้ว นี่เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ มีความเป็นละครสูงมากต้องยอมรับไว้ก่อนเลยนะครับ คือซีรีส์เนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่า ถ้าใครเตรียมตัวจะเข้าไปดูแนวสืบฆาตกรรมแบบ Knives Out อะไรประมาณเนี้ยเบรกไว้ก่อนเลยนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แบบนั้น เรื่องนี้มันจะเป็นการ สืบสันดาน สืบตัวละครที่เราเห็นในครอบครัวนี้ แล้วก็สืบเรื่องราวของปมตัวละครซะมากกว่าครับ มากกว่าที่จะไปเน้น สืบฆาตกรรม เอาเป็นว่าสำหรับผมนะ สืบฆาตกรรมในเรื่องอ่ะ มีทั้งหมด 7 ตอนใช่ไหมครับ สืบจริงๆอ่ะมีแค่ 2 ตอนที่สืบฆาตกรรมอ่ะ ซึ่งยอมรับว่าผมค่อนข้างผิดหวังกับตรงนี้พอสมควรนะครับ แล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะมี potential ในการ ยกระดับในจุดนี้ได้มากกว่านี้ด้วย เรื่องนี้ก็จะมีแนวของการเสียดสีสังคม เสียดสีชนชั้นเข้ามาด้วย ซึ่งเรื่องนี้จะทำโดยกันตนาด้วย คือถ้าสมมติใครไม่ชอบละครเนี่ย เรื่องนี้มันก็คือละครดีๆ แต่ว่ายกระดับด้วยความเป็น Netflix ครับ Netflix จะมีทั้งแบบความ 18 บวกในเรื่องก็ถือว่าจัดเต็มกว่า ละครธรรมดาครับ มันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างท้าทายตัว คนสร้างจริงๆ เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าสมมติไปฉายโรงผมรู้สึกว่าเผลอๆบางฉากนี่คือแบบ ไม่น่าฉายได้ <laughs> ก็เริ่มที่จุดเสียดายสำหรับผมก่อนแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่า บางช่วงอะครับ มันจะมีการเผชิญหน้าของตัวละคร2ตัว หรือมากกว่านั้น มันจะมี sound effect ที่ใส่มาแล้วแบบแอนิเมะอะ <laughs> เหมือนตัวละครกำลังจะปะทะกันในเกมหรือในแอนิเมะซึ่งผมรู้สึกว่ามัน อารมณ์หนังไทยเนี่ยแหละ ที่จะชอบใช้ดนตรีแบบดังๆ เข้มๆ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่ารำคาญ พอสมควรเลยครับ ตัวซีรีส์ถามว่ามันดูไปได้เรื่อยๆไหมเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันมีช่วงที่แบบ ตัดก็ได้ก็มีครับ เอาจริงๆผมรู้สึกว่าจบสัก 5-6 ตอนก็ได้ไม่จำเป็นต้องยืดมาถึง 7 แล้วก็ part ดราม่าตัวละครบางตัวคือ เหมือนกับใช้ทิ้งๆขว้างๆอ่ะ คือใช้ทิ้งๆขว้างๆในที่นี้คือเปิดตัวตัวละครมาเนี่ย แล้วก็พวกเขาก็ โผล่มา3ตอนแรกแล้วก็ไม่มีบทอีกเลย จนจบ มันไม่เน้นครอบคลุมเท่าไหร่อ่ะ คือจู่ๆบทก็โดนลดไปเลยครับก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า balance แบบบทของตัวละครไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกเลยคือมันจะมีความสูตรสำเร็จของหนังละครที่ชอบแย่งชิงสมบัติกันครับก็มีแบบความเวอร์ over acting อยู่ในนั้นบ้างซึ่งผมรู้สึกว่าเรื่อง over acting มันไม่ได้เข้าไหร่นะสำหรับผมตัดไปที่ข้อดีกันบ้างครับ ข้อดีของซีรีส์เรื่องนี้คงต้องยกให้งาน production ครับที่ทำออกมาดีมากโดดเด่นเลยตัวงาน production ตัวบ้านเนี่ยผมรู้สึกว่าเก็บรายละเอียดออกมาได้ดีมากแล้วก็การเสียดสีชนชั้นผมรู้สึกว่าเก็บรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างดีครับ มันมี moment ที่เราให้รู้สึกอึดอัดบ้างซึ่งผมรู้สึกว่าเขาต้องการจะให้เราอึดอัดจริงๆแล้วก็เขาทำได้ครับ แล้วก็การที่ได้ Netflix มาช่วยเนี่ยผมรู้สึกว่าเติมเต็มในแง่งาน production ได้ดีครับในแง่ไอเดียที่ผู้สร้างต้องการจะสร้างมีไอเดียอยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปได้ซึ่งผมรู้สึกว่าบางจุดก็เป็นไอเดียที่ดีใช้ได้เลยนะแต่ว่า เหมือนแบบมันปูเรื่องมาแล้วอ่ะมันก็ทิ้งทิ้งขว้างๆไปเลยอ่ะนักแสดงในเรื่องนี้ที่โดดเด่นที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นคุณยดานะครับที่มาจากเรื่อง ร่างทรงครับ ก็เรื่องนี้จะเป็นการแสดงที่ดูนิ่งๆ แต่ว่าพอเราดูไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจว่าทำไมตัวละครของคุณยดาถึงต้องนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆแต่พอดูจนจบแล้วอ่ะผมเชื่อว่าคุณจะเข้าใจครับ เน้นไปทางแบบสีหน้ามากกว่าครับ แล้วก็นักแสดงในเรื่องก็ผมรู้สึกว่าเล่นดีทุกคนนะแต่ว่าอย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าเรื่องนี้มันจะมีความเป็นละครครับก็อาจจะมีการ over acting บ้างก็มีครับแต่ผมรู้สึกว่ามัน over acting อยู่ในระดับที่ พอรับได้ไม่ได้รู้สึก เกินบางฉากมันเล่นกับศีลธรรมเยอะๆเล่นกับความดิบเล่นกับจิตใจของตัวละครที่มันจะค่อนข้างปั่น คือจะเรียกว่าเรื่องนี้ slow burn ก็ได้ครับเพราะมันให้คนดูเก็บเกี่ยวรายละเอียดไปเรื่อยๆแล้วก็มันให้คนดูรู้สึกตามสะเทือนแล้วก็รู้สึกหดหู่แล้วก็เอาชีวิตรอดในบ้านหลังนี้ให้ได้ แล้วก็ยอมรับว่าบทพูดบางฉากมันก็จะมีความคมของมันครับ ซึ่ง มันจะมีความคมที่ อาจจะทำให้แบบคนดูแบบ จุกเลยก็ได้ก็มีครับแต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีไม่ได้เยอะบางคนก็อาจจะชอบครับบางคนก็อาจจะไม่ชอบ แต่ว่าแล้วแต่คนครับ ความคิดเห็นของคนเราก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วบางจุดผมก็แอบนึกถึงแบบ House of the Dragon ผมงงนะ House of the Dragon ก็มีการเล่นประเด็นเรื่องการแย่งชิงทรัพย์สมบัติแต่ว่าเรื่องนี้ครับเรื่องนี้เราจะได้เห็นตัวละครที่แบบระเบิดขึ้นมาเลยครับซึ่งผมรู้สึกว่ามีนักแสดงแบบคนหนึ่งที่เราได้เห็นอารมณ์เขาขึ้นขึ้นลงลงแล้วแบบโอ้โหคือ แสดงความโรคจิตออกมาได้แบบจิตจริงๆอ่ะเป็นตัวละครหนึ่งที่ อาจจะดูนิ่งๆจากภายนอกแต่พอเข้าซีนอารมณ์พอให้เหมือนกับเหยียบเกียร์100อ่ะก็เหยียบเกียร์แบบ120 150เลยซึ่งเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเขา ควรได้รับรางวัลนะอันนี้ต้องถือว่าต้องชื่นชมนะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกว่าเป็นข้อดีเลยคือการตัดต่อครับมีมุมกล้องที่แบบ เน้นลองเทคก็มีมุมกล้องที่มุมกว้างมีมุมกล้องที่ อาจจะมีการใช้ CG บ้างซึ่งผมรู้สึกว่า CG มันอาจจะไม่ได้เนียนมากแต่ว่า มันก็ดูกลมกลืนไปกับฉากได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็งานภาพครับงานภาพผมรู้สึกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ การจัดเรียงกล้องการจัดเฉดแสงผมรู้สึกว่าเราได้เห็นทั้งฉากมืดที่เอาจริงๆแล้วนะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มืดจนเกินไปจนทำให้เรามองไม่เห็นยอมรับว่ามันจะมีหลายคนบอกว่าเอ้ยมันแปลกใหม่นะแต่ว่า มันแปลกใหม่ด้วยความที่ตัวซีรีส์เนี่ยมันจะเน้นไปที่ความ psychological เล่นกับประสาทของเรา ยอมรับว่ามันจะมีบางคนแบบเอ้ยหลังดูเรื่องนี้จบผมรู้สึกแบบประสาทแดกก็มีครับอันนี้ขอโทษที่อาจจะพูดหยาบนะก็พูดง่ายๆคือแบบปวดหัวตาม แล้วก็ผมรู้สึกว่าเรารู้สึก ตามตัวละครจริงๆสำหรับตัวละครที่ถูกกระทำนะครับ แล้ว ตัวละครที่กระทำพวกเขาผมรู้สึกว่า เล่นได้ดีทุกคนเราได้เห็นด้านมืดของแต่ละคน ออกมาทั้งหมดแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปในข้อเสียคือ มันเกลี่ยบทให้ตัวละครได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สำหรับใครที่อยากจะดูต้องเบรกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่แนวที่ทุกคนคิดจากตัวอย่างเอาจริงๆผมนึกถึงเรื่อง Knives Out นะครับ ที่เป็นเรื่องราวของ หญิงสาวรับใช้ที่จู่ๆอยู่มาวันหนึ่งก็คุณปู่ในบ้านนั้นก็ถูกฆาตกรรมแล้วก็มีเหตุการณ์มากมายที่พลิกผันไปมา แล้วก็มันก็เลยรู้สึกว่าคล้ายๆกับเรื่องนี้แต่ว่าพอดูเอาเข้าจริงๆมันแตกต่างกว่าที่คิดมันเน้นไปที่เรท18บวกที่เอาจริงๆสำหรับผมนะมันอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับบางคนก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันใช้เรท18แบบ เกินไปอ่ะ บางฉากเอาจริงๆมันไม่ได้จำเป็นต้องมีก็ได้อ่ะ ก็ถ้าสมมุติให้ใส่เรื่องนี้เป็นสมการ สืบสันดานก็เท่ากับละครไทยบวกด้วย Knives Out บวกด้วย The Fall of the House of Usher ครับ ก็สรุปแล้วสืบสันดานก็เป็นซีรีส์ที่ดูได้เรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าสมมุติใครต้องการจะมาดูซีรีส์ที่เป็น เรื่องราวของการสืบฆาตกรรมก็ยอมรับว่าอาจจะผิดหวังนะครับเพราะว่าเรื่องนี้จะเป็นการเสียดสีชนชั้นเสียดสี สังคมเสียดสีตัวละครทั้งหมดในเรื่อง ซึ่งมันก็หยิบหลายๆเหตุการณ์ที่เราอาจจะเคยได้เห็นในโลกความเป็นจริงเอามาใช้บ้าง ซึ่งทำให้เรารู้สึกอินตามบ้างก็มีครับ ซึ่งบางจุดอาจจะดูติดละครไปบ้าง ถ้าสมมติใครต้องการดูอะไรที่ค่อนข้างน่าติดตาม แล้วก็ชวนคิดไปตลอดว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับทรัพย์สมบัตินี้ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ก็สืบสันดานฉายแล้ววันนี้ทาง Netflix ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ